กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ เราติดตามการทำงานนะคะ ของคนที่ถือได้ว่าทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ จากเรียกว่าสจ3สมัยนะคะก้าวเข้ามาสู่ในนามของพรรคเพื่อไทย เป็นสสที่มีคุณภาพคนหนึ่งทีเดียวนะคะ ก็ลงในนามของพรรคเพื่อไทยครั้งแรกก็ได้เลยนะคะเป็นโคราชเขต6เนาะ
ได้เลย เขต6ครับเขต 6
ค่ะเขต 6นี้ดูแลครอบคลุมพื้นที่อะไรบ้าง
4อำเภอฮะอำเภอคง
ค่ะ คง
ขามสแกแสง
อ๋อ
พระทองคำ
โห
บ้านเหลื่อม
บ้านเหลื่อม
ซึ่งถือว่าเป็นเขตใหญ่มากนะผมมีประชากร
อืม
ประมาณ 190,000
โอ้เกือบ200,000เนาะอืมค่ะ
ครับ คือถึงแม้ว่าจะปรับระบบใหม่ของรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ของผมก็ยังพออยู่นะเขตนั้นเพราะประชากรเกินอยู่แล้ว
อืม ค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทำอะไรคะเกษตรกรรมหรือว่าเป็นเมืองไหมหรือ
80% เกษตรกรรม
เกษตรกรรมหมดเลยอืม
ครับมีอ้อย มันสำปะหลัง
ค่ะ
ข้าว
อืม
หลักๆนะครับหลักๆแต่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งแต่ว่า
ค่ะ อืม
ก็ยังทำอาชีพด้านการเกษตรอยู่
ค่ะแล้วมีแหล่งน้ำมีแม่น้ำอะไรผ่านไหมคะหรือมีเขื่อน
เพราะนั้น มีบางอำเภอแม่น้ำชีผ่านอย่างเช่นบ้านเหลื่อม
มี อืม ค่ะ
แม่น้ำชีผ่านแต่ว่าที่อื่นไม่มีฮะมีคลอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาหลักนะปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะ เห็นวันก่อนดูในโซเชียลเขาถ่ายภาพแม่น้ำชีแห้งมากเลยเหมือนทรายเลยเขาบอกเดินข้ามฟากได้เลย
แห้งมากแห้งฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่
อันนั้นคือไม่ได้โม้ใช่ไหมภาพจริงๆโอ้โห
เรื่องจริงเรื่องจริงฮะเรื่องจริงเรื่องจริง
โอ้โห
แรงมากครับแรงมากในอีสานนี่แรงมากตอนนี้
ค่ะค่ะ โอ้น่ากลัวมากๆเลยนะคะ
ครับ
เคยเกิดภัยแล้งอย่างนี้มาก่อนไหมตั้งแต่เราทำพื้นที่มาเคยเห็นไหมคะ
ผมว่าผมเห็นบ่อย
แล้งอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อมันก็เหมือนกับเรายังแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเนาะ
แรงบ่อยครับแรงบ่อย ใช่
เอ๊ะตอนนั้นตอนที่มาเป็นสส เรียกว่าปี54เนาะเป็นได้ไม่เท่าไหร่ก็เกิดเรียกว่าน้ำท่วมใหญ่
ครับ ครับ
โอ้โหก็เรียกว่าหลายๆพื้นที่นี่เรียกว่าท่วมทั้งเขตเลยนะคะขนาดกรุงเทพว่าแน่ก็
ใช่ครับ
<laughs> นะกรุงเทพนี่ก็เห็นว่าท่วมกันเป็นเดือนเลย
ถึงนี่เลยฮะ <laughs>
ใช่แถวนี้ก็ท่วมไหมคะ แล้วเป็นไงคะเขตโคราชของท่านท่วมไหม
ของผมท่วม ก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะนะครับ
อืม อุ๊ยทำบุญมาดีไม่ท่วมอ่ะ
มี ในเขตเทศบาลโคราชนี่ท่วมอยู่แล้วตรงนั้นท่วมอยู่แล้วนะครับเขตพื้นที่ผมก็มีเขตน้ำหลากบ้าง
ค่ะค่ะ
แต่ว่าก็ท่วมท่วมก็อยู่ไม่นานอยู่ไม่นานนะครับ
อ๋อแต่ไม่ท่วมขัง อืมก็ไม่โดนหนักเนาะค่ะแล้วนี่พอได้มีโอกาสเข้ามาสู่สภา
ครับ
โอ้อย่างที่เราตั้งใจไว้เข้ามาเป็นสสผู้ทรงเกียรติในสภาเป็นยังไงบ้างคะเหมือนอย่างที่ฝันไหม <laughs> เข้ามานั่งอยู่ในห้องประชุมสภาโอ้โห
ตอนนั้นเรา จริงๆจริงๆความเป็นสสเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะยิ่งใหญ่มาก
ค่ะ
ทั้งเรื่องความรู้สึกเราหรือพี่น้องประชาชนที่เห็น แต่เราไม่ได้รู้สึกตรงนั้นเลย
อืม
เราเป็นห่วงพื้นที่
อืม
เป็นห่วงพี่น้องประชาชน ในที่เขาเลือกเราเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตังค์นะ
ค่ะ
ไม่ได้จ่ายเงินอะไรวะเนี่ย เราเป็นห่วงพื้นที่มากกว่าเพราะนั้น
อืม
เราก็แค่มาประชุม เสร็จก็กลับพื้นที่
เหมือนวันอังคารก็มาประชุมพรรคนะคะ
ครับ
พุธพฤหัสก็อยู่สภา
ใช่ ถ้าพรรคไม่บังคับถ้าพรรคไม่บังคับก็ไม่มาด้วยนะ
พฤหัสบ่ายๆนี่ก็ไปแล้ว อ๋อ <laughs> ค่ะอืม
<laughs> อยู่พื้นที่เป็นห่วงพื้นที่เป็นห่วงประชาชนเขาเลือกเราเยอะมากเพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องไปทำอะไรให้เขาอะ
ค่ะตอนนั้นตั้งความหวังว่าจะทำอะไรให้เขาบ้าง
คือสิ่งที่แรกที่อยากจะทำตอนนั้นคือโครงสร้างพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าบางหมู่บ้านที่ผมว่าคือยังไม่มีไฟฟ้าก็มี
ค่ะ
ถนนคอนกรีตบางหมู่บ้านไม่มีก็มีเชื่อไหมว่าบางหมู่บ้านไม่มีถนน
อืม ในโคราชเนี่ยเนาะอ๋อ
ไม่มีถนนสักเส้นอะไรเงี้ย นะครับไฟฟ้า เรื่องการศึกษา
ค่ะ
นะครับถนนหนทางอะไรพวกนี้ครับเรื่องการเกษตร
อืม
ซึ่งก็ประชาชนที่อยู่ทางนั้นเนี่ยเขาทำงานการเกษตรเนี่ย
อืม
รายได้เนี่ยปีละครั้ง
ปีละครั้งอ๋อทำนาปีละครั้งอืม
ไม่ว่าจะทำข้าวทำมันสำปะหลังทำอ้อยปีละครั้ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าทำไปแล้วราคาไม่ดีเนี่ย
คือที่ทำปีละครั้งที่ทำปีละครั้งเพราะว่า
เขาก็ไม่มีเงินเลย อายุ
น้ำมันไม่พอหรือว่าอะไรอะคะหรือวงจรของพืชมัน
มีสองอย่างนะมีสองอย่าง อย่างเช่นอ้อยเนี่ย
ค่ะ
ปีหนึ่งอยู่แล้วต้องตัดทีหนึ่งเพื่อที่จะไปขาย
อ๋อเพราะว่าวงจรของพืชชนิดนั้น
วงจร ใช่ใช่ มันสำปะหลังก็เช่นเดียวกัน
ค่ะอ๋อ
แต่ก็มีข้าวที่สามารถทำได้หลายรอบแต่ว่าในเขตอีสานเองเนี่ยก็คือทำได้ครั้งเดียวฤดูฝนอย่างเดียวเพราะว่า
อืม อืม น้ำไม่พอ
ระบบน้ำไม่มี
ค่ะ
ครับเพราะนั้นเขามีรายได้ครั้งเดียวเนี่ยถ้ารายได้ไม่ดีปุ๊บเนี่ยเขาก็มีเงินที่จะเป็นค่าใช้จ่าย
อื
ที่จะส่งลูกเรียนหรือจะทำกิจกรรมในครอบครัวเขาอะไรเงี้ย
ม ค่ะ ค่ะอืม
เพราะนั้นก็เป็นห่วงเรื่องพวกนี้ นะครับเป็นห่วงพวกนี้
อืม ค่ะซึ่งตอนนั้นก็จะเห็นว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการรับจำนำข้าวโครงการ SML
อือฮึ
เนาะโครงการพัฒนาบทบาทสตรีก็มีโครงการหลายๆโครงการทีเดียวที่ถือว่าเป็นโครงการใหม่ที่ต้องอาศัยตัวสสนั่นแหละที่จะต้องลงไปอธิบายความให้กับพี่น้องประชาชนตอนนั้นตอนเราเอาโครงการต่างๆนี้ลงไปแล้วเป็นไงคะพี่น้องประชาชนเขาเข้าใจไหมคะได้มีโอกาสเข้าถึงเม็ดเงินตรงนี้ไหมคะ
ใช่ ครับ ครับ ใช่ ผมว่าทุกอย่างที่รัฐบาลทำเนี่ยมันไปถึงประชาชนหมดอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านใครคนใดคนหนึ่งอะนะทุกอย่างจะผ่านไปที่กลุ่มเกษตรกร
ค่ะอืม
หรือจำนำข้าวก็ผ่านธกส
อืม
ใช่ไหมฮะคนที่มาจำนำข้าว
เพราะเงินไม่ได้มาในกระเป๋าสส
ไม่ได้ผ่านผมไม่ได้ผ่านเรา
เนาะ <laughs> สสนี่ไม่ได้แตะเงิน
ไม่รู้จะไปโกงยังไงไม่มี
ค่ะ
เพราะประชาชนเขารับโดยตรง
ค่ะเขารับจากธกสเองหรือไม่ก็ธนาคารออมสินเขาจะโอนเงินไปให้เลย
นะครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นสิ่งที่ประชาชนก็ต้องทำประชาคมต้องคิดกันเองด้วยนะคะว่าปัญหาของเขาคืออะไร
ต้องคิดกันเองด้วย ใช่
แล้วตอนที่เราเข้ามาอยู่ตอนนั้นอยู่กรรมาธิการอะไรอะคะที่เขา
ผมอยู่กรรมาธิการติดตามงบประมาณ
โอ
ซึ่งก็ถือ้ว่า
โห ถือว่าเป็นกรรมาธิการในดวงใจของหลายๆคนเลยนะคะเนี่ยเรียกว่าได้ดูงบประมาณเลยอืม
ครับ ก็มีโอกาสได้ดูงบประมาณติดตามงบประมาณอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ อืม
ก็ทำให้เรา ได้สะสม
อืม
เรื่องของระบบงบประมาณทั้งประเทศนะ
ค่ะก็อาจจะได้เห็นว่ามันมีงบอยู่ตรงไหนบ้างเนาะแล้วเราก็
ใช่ ครับแต่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราก็อยากจริงๆเราอยากจะเป็นกรรมาธิการเกษตร
อ๋อเพราะว่าตรงกับที่เราเรียนค่ะ
ใช่ใช่เพราะเราจบมาด้านนี้แล้วเราอยาก
ค่ะ
แล้วก็มันเกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรแถวบ้านเรา
ค่ะจะ
ถ้ามีโอกาสครั้งหน้า
ถ้าข้างหน้า <laughs> เลือกแน่นอนเนี่ย
<laughs>
<laughs> จริงๆแล้วถ้าเรามองว่าอีสานของเราเนี่ยนะคะถ้าแก้แบบบางคนบอกว่าอีสานเนี่ยถ้าแก้ปัญหาเรื่องการบริหารจัดการน้ำอย่างเดียวเนี่ย
ครับ อือฮึ
สามารถแก้เรียกว่าตอบโจทย์ได้หมดเลยเพราะว่าอีสานขาดน้ำในฐานะที่เราเรียนมาทางสายเกษตรเนี่ย
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แล้วมองมุมนี้ยังไงหรือว่าเราเชื่ออย่างนี้ด้วยเหมือนกันคะว่าอีสานเนี่ยถ้าแก้เรื่องน้ำอย่างเดียวจบเลย
ใช่ใช่ น้ำนี่คือถือว่าเป็นปัจจัยหลักของด้านการเกษตรอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะครับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็ต้องอาศัยน้ำอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้ทุกหมู่บ้านเขามีแหล่งน้ำที่เป็นเก็บกักน้ำไว้ใช้
ค่ะ
สำหรับอุปโภคบริโภค
อืม
ภายในหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีหมดละ
อืม
เพียงแต่ว่าน้ำที่จะมาเติมไม่มี น้ำที่มาเติมมาจากไหนก็ต้องมีระบบน้ำใหญ่ๆไว้รองรับน้ำฝนแล้วถึงกระจายไปสู่แหล่งน้ำของประชาชนสู่แหล่งน้ำหมู่บ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
ตรงนี้มันขาดจริงๆแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่พอที่จะช่วยเหลือได้
ค่ะ
เช่น ตำบลหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแหล่งน้ำใหญ่ๆอยู่ที่หนึ่งหรืออำเภอหนึ่งอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมหมายถึงว่าอาจจะมีแบบบ่อกักเก็บน้ำเป็นของตัวเองบ่อใหญ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใหญ่นะ บ่อใหญ่ที่เป็นที่สาธารณะนะ
เพราะฝนตกลงมาเนี่ยถ้าเราไม่มีที่เก็บมันก็ไหลลงหมดใช่ไหมคะอืม
เป็นอ่างเลยเป็นอ่าง ใช่ ใช่เพราะฝนเนี่ยปริมาณน้ำฝนเราก็ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นเขา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอเคสิ่งที่มันแตกต่างก็คือว่า ของเราเป็นดินทรายโดยส่วนใหญ่เพราะนั้น
อืม ค่ะ
ฝนมาปุ๊บส่วนใหญ่ก็จะ
ซึมหมด
ซึมเร็ว
ไปเร็วอืมค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเราแก้ไขได้คือแต่ละอำเภอเนี่ยน่าจะมีอ่างขนาดใหญ่
อืม
ไว้ใช้
ค่ะ
ในแต่ละอำเภอแต่ละพื้นที่เขา
อืมซึ่งถ้า
ไว้เติม
ไว้เติมซึ่งจริงๆถ้าเราสามารถบริหารจัดการน้ำได้เนี่ยก็น่าจะแก้ไขปัญหาต่างๆของประเทศเราได้ด้วยเพราะจริงๆ
ครับ ได้อย่างแน่นอน
ประเทศเราเหมือนกันก็ ปฏิเสธไม่ได้นะว่ายังไงก็ยังเป็นเกษตรอยู่เนาะยังต้องทำเรื่องของพืชผลอยู่
แน่นอน แน่นอน
ค่ะแล้วเรียนมาทางสายเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองว่า ซึ่งเดิมเนี่ยเราเคยมีภาพว่าประเทศไทยเราน่าจะเป็นครัวโลก
ครับ
นะเป็นฮับ <laughs> แล้วมันจะมีโอกาสไปถึงวันนั้นไหมคะถ้าเรามองจากจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ใช่ ผมว่า เมืองไทยนี่เราไปอย่างอื่นไม่ได้
คือเดิมเราอาจจะมีความเชื่อไม่รู้เชื่อถูกหรือเชื่อผิดว่าผลไม้ของเราเนี่ยอร่อยที่สุดในโลกข้าวไทยเนี่ยอร่อยที่สุดในโลก
อือฮึ อือฮึ
แต่ตอนนี้เริ่มได้ยินหลายๆคนพูดนะคนที่เดินทางไปต่างประเทศเขาบอกว่าเฮ้ยข้าวเวียดนามก็อร่อย
อือฮึ
บอกข้าวพม่าก็อร่อย
อือฮึ
ข้าวลาวก็อร่อยสรุปแล้ว
<laughs> ข้าวญี่ปุ่นก็อร่อยใช่ไหม
<laughs> ข้าวก็สรุปแล้วเรายังเชื่อได้เหมือนเดิมไหมว่าข้าวไทยเราอร่อยที่สุดในโลกหรือว่าเราหลอกตัวเราเองในฐานะที่ถ้าเรียนมาทางด้านเกษตรนะ
จริงๆข้าวไทยเนี่ยหอมมะลิเนี่ยอร่อยมากนะ
ค่ะ อืม
อร่อยมาก
เวลาหุงนี่หอมเลยใช่ไหมคะเคี้ยวนี่
หอมแล้วก็อร่อย หอมอร่อยเพียงแต่ว่าหนึ่งก็คือว่า
ม
ความสมดุลในเรื่องของการผลิตเนี่ย เรื่องแหล่งน้ำนี่สำคัญมาก
อืม
แหล่งน้ำ
ค่ะ
แหล่งน้ำคุณภาพ คุณภาพข้าวที่ปลูกเนี่ย บางทีเราปลูกเพื
หมายถึงพันธุ์พืช่แต่ละชนิดใช่ไหม
อขายอย่างเดียวเนี่ยไม่มุ่งเน้นเรื่องคุณภาพ เรื่องอะไรพวกนี้นะครับไม่มุ่งเน้นพวกนี้
ค่ะ
มันก็จะจืดหายไปเรื่อยๆแต่ถ้าเรามีคุณภาพรักษาคุณภาพใส่ใจในเรื่องของการผลิต
อืม อืม
แล้วก็วัฏจักรมันก็คือว่าผู้ผลิตแล้วก็มาผู้
อืม
ลงสีที่ขายใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คือเราสร้างสมดุลตรงนี้จนถึงการส่งออกเนี่ยให้เกษตรกรเขาอยู่ได้ ต้องให้เขาอยู่ได้
อืม
ไม่ใช่ว่าเขาผลิตขายเพื่อขายแบบขาดทุนน่ะ
อืม
เขาก็ต้องพยายามไปทำอาชีพอื่น
อืม
ใช่ไหมฮะความสมดุลของวัฏจักรตรงนี้ มันต้องสร้าง
อืม
แล้วก็เป็นกลไกที่รัฐต้องเข้าไปดูแล เพราะถ้าปล่อยให้เป็นกลไกตามผู้ซื้อผู้ขายปกติเนี่ย
ก็ ค่ะ
ชาวบ้านก็เสียเปรียบอยู่แล้ว
ชาวนาก็โดนกดราคาอีกนะคะ
โดนกดราคาอยู่ ซึ่งตรงนี้วัฏจักรตรงนี้รัฐบาลต้องไปช่วย
ซึ่ง ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ทำ
อันนี้กำลังพูดถึงจำนำข้าวใช่ไหมคะที่กำลังเป็นประเด็นอยู่
ใช่เราก็ทำ
<laughs> นะคะ
<laughs> แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันต้องขึ้นอยู่กับ รัฐบาลที่ไปช่วยเหลือเรื่องของแหล่งน้ำเรื่องอะไรพวกนี้เขาจะได้อยู่ได้
อืม
ผมว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าประเทศไทยต้องเป็นเกษตรกรรม
อืม
เพราะพื้นฐานสภาพบ้าภูมิอากาศต่างๆเนี่ยมันเหมาะสมอยู่แล้ว
ค่ะ
ที่ทำด้านการเกษตรเพียงแต่ว่าเราทำยังไงที่จะเพิ่มรายได้ให้ประชาชนโดยอาจจะเป็นเกษตรอุตสาหกรรมแบบไหนแปรรูปแบบไหน
อืม
ให้เขาสามารถขายได้สูงขึ้น
ค่ะ
โดยเราเข้าไปช่วยเขาบ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืม ในฐานะที่เรียนมาทางด้านเกษตรเนี่ยนะคืออาจจะดูแล้วได้ภาพที่กว้างใหญ่มากกว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยมองว่าประเทศไทยเราเป็นประเทศที่ผลิตพืชอุตสาหกรรมก็จริงเป็นลักษณะของเกษตรกรรมก็จริงนะในเชิงอุตสาหกรรมเนี่ยเพราะว่าปลูกกันเยอะๆแต่ก็เพราะว่ามันเกิดปัญหามากพอสมควรนะคะหลายๆคนที่
ครับ อือฮึ อือฮึ
อยู่ต่างประเทศแล้วก็เขาเล่าให้ฟังเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเขาทำร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศก็จะซื้อพวกเครื่องปรุงของไทยนะคะแต่เขาบอกว่าเจอปัญหาว่าเครื่องปรุงไทยเนี่ยไม่ได้ถูกนำเข้าในประเทศเขาอย่างที่เยอรมันเนี่ยพอดีได้คุยกันเขาบอกว่าต้องไปซื้อของเวียดนามหรือของลาวเพราะบอกของไทยเนี่ยเอาเข้าไปแล้วแบบเหมือนมันมีสารปลอมปนนะคะ
อือฮึ อือฮึ อืมอืม อือฮึอือ อือฮึ อืม
ทางรัฐบาลเขาก็เลยสกัดเลยไม่ให้เข้าและอาจจะเป็นด้วยปัจจุบันนี้ด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับรัฐบาลที่อาจจะยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์แบบเขาก็เลยค่อนข้างจะมีการปิดกั้นเรื่องสินค้าทางการเกษตรเรา
ใช่ใช่ ใช่ อือฮึ
ก็เลยมองว่าสินค้าของเราเนี่ยนอกเหนือจากใส่สารเคมีเยอะ
อื
นะคะยาฆ่าแมลงเยอะมีการปลอมปนเยอะเนี่ยก็เลยทำให้เหมือนกับเป็นพืชที่ไม่มีคุณภาพ
อืม ทำให้ภาพติดลบไป
ค่ะแล้วมันจะมีโอกาสที่เราจะเปลี่ยนไหมคะมีโอกาสที่เราจะสามารถทำให้ เกษตรของเรานี่เป็นเกษตรที่มีคุณภาพได้ไหมเพราะถ้ามองอย่างญี่ปุ่นเนาะโอ้โหคือเขาก็ปลูกใหญ่เหมือนกันนะแต่ว่าของเขานี่ไม่ใช้สารเคมีเลยอะ
ใช่ใช่ ใช่ญี่ปุ่นประเทศที่เขาพัฒนาแล้วนะญี่ปุ่นออสเตรเลีย
ค่ะค่ะ เยอรมันนี่ก็ไม่ใช้เลยอา
เยอรมัน อเมริกาอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ซึ่ง
มีโอกาสไหม
ซึ่งการใช้แบบเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นการใช้
ค่ะ
ในยุคที่ผ่านมานะแต่ปัจจุบันเกษตรกรเขาคำนึงถึงเรื่องพวกนี้แล้ว
อืม อืม
เพราะว่าในยุคที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนว่ากลุ่ม มันมีกลุ่มพ่อค้าที่นำพวกนี้เข้ามาขายอ่ะ
ค่ะ
ก็จะไปให้ความรู้กับเกษตรกรในทางที่
อืม
ไม่ทั้งหมด
ค่ะค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าโอเคมันมีแมลงตัวนี้นะต้องใช้สารตัวนี้กำจัด
อืม
แมลงตัวนี้ก็จะตาย แล้วเราจะขายผลผลิตได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้พูดถึงว่าโทษ
อืม
มันมีอะไรบ้าง ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับบริษัทที่นำเข้า
ค่ะ
สารเคมีต่างๆอีกส่วนหนึ่งคือหน่วยราชการที่รับผิดชอบด้านนี้
อืม ค่ะ
เช่นเกษตรอำเภอ พัฒนาชุมชน
อืม
อะไรพวกนี้จริงๆต้องไปให้ความรู้ กับเกษตรกรเขาด้วย
ค่ะแต่ก็อีกอะนะคะเพราะว่าเคยได้มีโอกาสสัมภาษณ์เกษตรกรบางคนเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้อยากฉีดนะเพราะการฉีดสารเคมีไปเขาก็ต้องเป็นคนที่ต้องรับตัวพิษนี้ด้วย
ไม่อยากฉีด ใช่ ใช่
แต่เขาพบว่าพ่อค้าคนกลางเนี่ยบอกถ้าไม่ฉีดไม่ซื้อเพราะว่าเขาไม่สามารถเอากว่าเขาจะเอาไปขายเนี่ยบางทีมันต้องผ่านระยะเวลามันอาจจะเน่าเสียไปซะก่อนเขาก็เลยขอให้ฉีดซะก่อนเลยเพราะฉะนั้นกว่าจะมาถึงผู้บริโภคเนี่ยเราก็รับประทานสารเคมีไปเพียบเลยนะคะอย่างนี้เราจะแก้ยังไงดีล่ะคะเนี่ย
อือฮึ ใช่ มันเน่าเสียไม่สวย ใช่ <laughs> เยอะ มันไม่ใช่เรื่องผลไม้อย่างเดียวนะผักเนี่ย
ค่ะ อืมอืมค่ะ
สมัยผมเด็กๆเนี่ยเขาฉีดกันเยอะมากนะ
ค่ะ
แบบแรงๆมากเลยฉีดแบบ สัมผัสตายเลยอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าหนึ่งก็คือตอนเนี้ยเกษตรกรที่เขารวมกลุ่มกันแล้วเขาผลิตตอนเนี้ยเขารับรู้เรื่องพวกนี้หมดแล้ว
อืม
นะครับสองก็คือหน่วยงานราชการต้องไปช่วย
ค่ะ
นะครับหน่วยงานราชการในพื้นที่นะ
อืม
แล้วสามก็คือบริษัทที่เขานำเข้าเนี่ย อันนี้คือกรมวิชาการเกษตรหรือ กระทรวงเกษตรเนี่ยช่วยดูให้เขาหน่อย
อืม
เพราะบางทีเนี่ยเขาก็โฆษณาว่าผลิตภัณฑ์เขาดีนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีผลเอฟเฟกต์เยอะ
อืม
นะครับคือต้องช่วยกันนะเรื่องพวกนี้ต้องช่วยกัน
ค่ะเพราะจริงๆเดี๋ยวนี้ถ้าใครที่รักสุขภาพเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยจะมี
นะครับ ไม่เอาเลยไม่ทาน
ค่ะเขาจะมีแบบเหมือนเกษตรอินทรีย์ซึ่งก็จะมีเหมือนกรมที่เขาดูแลต้องมีลายเซ็นเลยนะว่า
ใช่ ใช่ ใช่
ไร่นี้เนี่ยเกษตรอินทรีย์แท้นะมีลายเซ็นเรียบร้อยว่าซื้อบริโภคแล้วไม่มีอันตรายแน่นอน
ใช่ ใช่ใช่ ผู้บริโภคที่เขามีความพร้อมเลยครับตอนนี้เขาก็ไม่ทานพวกนั้นละ
ค่ะ ค่ะอืม
ส่วนใหญ่ก็ต้องอินทรีย์อย่างเดียวนะ
อืมเพราะไม่อย่างนั้นนี่ยิ่งทานมากเขาบอกอุ้ยทานผักแล้วแข็งแรงปรากฏว่า <laughs> เจอผักพร้อมกับสารพิษเข้าไปนี่ยิ่งป่วยหนักเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่
แล้วก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้พืชหลายๆอย่างเนี่ยเขาบอกว่าอะไรแม้กระทั่งน้ำแข็งที่ใส่ก็ต้องใส่ฟอร์มาลีนกลายเป็นว่าโหเดี๋ยวนี้นะคะ
อือฮึ น่ากลัวนะน่ากลัว
น่าแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าท่านสสได้มีโอกาสกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้เลยนะนอกจากเรื่องเกษตรแล้วต้องดูเรื่องสินค้า
<laughs>
อุปโภคบริโภคด้วยนะคะ
ตอนนี้ให้กลับมาเป็นประชาธิปไตยก่อนได้ไหม
ค่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักเลยนะคะคุณผู้ชม แล้วตอนนี้เขาเรียกว่าเขาก็ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่มา2 ปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าก็อย่างเมื่อกี้ที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นรายการนะคะว่าก็ยังคงลงพื้นที่อยู่
ลงพื้นที่
ค่ะได้มีใครเชิญเข้าไปเข้าค่ายบ้างยังคะ
<laughs> มีพูดคุยกันนิดหน่อยฮะพูดคุยนิดหน่อย
อ๋อแสดงว่า เด็กดี
ไม่แรงเท่าไหร่ในขณะ
เด็กดีเด็กดีเข้าตากรรมการยังไม่โดน <laughs> แล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้นี่เรียกว่าเขาก็มีการ ต้องเรียกว่าอยู่ในช่วงของการ รณรงค์เขาห้ามรณรงค์เขาต้อง
อืม
ช่วงของการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเนี่ยไปใช้สิทธิ์นะคะในการทำประชามตินะคะสำหรับเราในฐานะที่เป็นนักการเมืองมาค่อนชีวิตเนาะทำงานทั้งการเมืองภาคท้องถิ่นมาถึงการเมืองระดับชาติมองอนาคตประเทศไทยยังไงและมองอนาคตตัวเองยังไงคะ
อืม ประชามติ คือผมเองเนี่ย ตอนนี้คือเป็นนักการเมืองตั้งแต่วัยรุ่นมาเลยนะ
ค่ะ
มาถึงตอนนี้คือทำอาชีพอย่างอื่นไม่เป็นแล้วนะ
อืม
<laughs> เป็นนักการเมืองแล้ว
คือจริงๆแล้วถามว่าไปเป็นอย่างอื่นได้ไหมก็คงไม่ได้แหละเพราะชาวบ้านเห็นก็ต้องเรียกท่านสสเนาะมันก็ต้องติดตัวไปจนตายอ่ะค่ะ
ใช่ใช่เหมือนเดิม ครับ แต่ตอนนี้ก็พยายามดูแลตัวเองฮะพยายามทำอาชีพนู้นอาชีพนี้เพื่อได้มีอาชีพทำอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรา
ค่ะ อืม
เหมือนเราเล่นการเมืองมาตลอดแล้วก็ตั้งใจที่จะเป็นนักการเมือง
ค่ะ อืม
ที่ดีของประชาชน
ค่ะ
ไปจนถึงเกษียณอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็ว่าจะไปสายนี้ แต่เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เราก็ทำอย่างอื่นบ้างในพื้นที่
ท้อไหม
นะฮะ
รู้สึกท้อไหมคะว่าเอ๊ะเราก็ตั้งใจดีทำสิ่งที่ดีๆให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว มาถึงวันนี้เนี่ยคนก็จะมองภาพนักการเมืองเนี่ยเป็นคนเลวร้ายเป็นคนทำให้ประเทศชาติหยุดนิ่งเรารู้สึกท้อไหมคะเรารู้สึกยังอยากจะทำงานเป็นนักการเมืองต่อไหม
อืม
ฝันเดิมมันอาจจะอยากเป็นนักการเมืองตลอดชีวิตแต่มาถึงวันนี้จุดนี้
ก็อยากจะเป็นต่อ
อืมค่ะ
อยากเป็นต่อเพราะว่าสิ่งที่เราอยากจะทำเนี่ย มันไม่มีหน่วยงานไหนที่จะไป ดูแล
อื
ประชาชนเหมือนเราที่ดูแล
ม ค่ะ
เพราะว่าการบริหารงานของภาคราชการเนี่ยเขาก็ไปสายภูมิภาคเขา
อืมค่ะ
แต่ว่าประชาชนเนี่ย มันไม่มีคนดูแลเขาอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สาย กระทรวงทบวงกรมต่างๆก็ลงไปทางอำเภอ อำเภอก็สั่งการเข้าไปกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าประชาชนที่เขาเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ย มันไม่มีใครไปรองรับเขาตรงนั้น
อืม
เมื่อมีนักการเมืองเนี่ย ประชาชนเขาถือว่าเขามีตัวแทนเขา
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเขามอบให้เราอยากให้เราช่วย
อืม
ให้เราประสานให้เราพูดคุยให้เพราะนั้น เขาเดินไปไหนเนี่ยเขาก็ดูมีสง่าประชาชน
อืม
เดินเข้าไปในอำเภอติดต่อราชการเขาก็กล้าพูด
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีนักการเมืองเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เหมือนเป็นพลเมืองชั้นสองนะ
อืม
อันนี้เรียนตามตรงเลยนะเขาก็
ค่ะ
เขาก็ถูกปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะครับมันเหมือนเป็นการคานอำนาจ ของเจ้าของอำนาจที่แท้จริงคือประชาชนเนี่ย
อืม ค่ะ เพราะจริงๆ
โดยผ่านมาทางด้านการเมือง
ค่ะเพราะจริงๆถึงแม้เราจะมองว่าพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชนบทนะคะอาจจะดูเหมือนกับเป็นผู้ที่จ่ายภาษีหรือว่าจ่ายเม็ดเงินเพื่อจะมาเป็นเงินเดือนให้กับข้าราชการเนี่ยดูน้อยแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่น้อยนะเพราะว่าเขาก็ต้องใช้จ่ายนะไอ้VAT
อืมฮึ อืม
7%ที่เขาเข้าไปในประเทศเนี่ย
อืมเขาซื้อ
เขาก็ซื้อของต้องกินต้องใช้อยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
และนี่แหละก็คือเม็ดเงินที่เอามาบริหารประเทศก็คือภาษีที่พี่น้องประชาชนต้องจ่าย
ถูก ใช่
ค่ะแต่ว่า
คือเมื่อประชาชนเขามีเงินเนี่ย
ค่ะ
เงินก็จะหมุน ในระดับตำบลระดับอำเภอหมุนขึ้นมาเรื่อยๆถึงกรุงเทพถึงระดับประเทศ
อืม ค่ะ
แต่เมื่อประชาชนเขาไม่มีตังค์เนี่ยการหมุนการใช้จ่ายเงินเนี่ย
อืม
มันวงมันน้อยกว่า
อืม
มันอาจจะเริ่มที่อำเภอหรือเริ่มที่จังหวัดมันไม่เริ่มที่หมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะอืม
นะเพราะคนส่วนใหญ่เขาอยู่ในหมู่บ้าน ทั้งประเทศ
แล้วเห็นได้ข่าวแว่วๆมาว่าตอนนี้เนี่ยนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยที่จะต้องมาจากการเลือกตั้งเขาก็ให้หยุดไปก่อนเนาะเพราะตอนนี้เขามาจากการแต่งตั้งให้ผู้ว่าเป็นคนแต่งตั้งอะไรเข้ามาเนี่ย ในฐานะ <coughs> เป็นนักการเมืองที่มาจากเสียงของพี่น้องประชาชนมองมุมนี้ยังไงคะ
คือการแต่งตั้งกับการเลือกตั้งเนี่ยมันเหมือนประชาธิปไตยกับเผด็จการเลยนะ
อืม
<laughs> มันคนละเรื่องเลยนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณแต่งตั้งแล้วคุณให้เขาไปทำหน้าที่ดูแลประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่เพราะคุณแต่งตั้งเขาก็ต้องมาดูแลคุณ
อืม อืมก็ดูแต่คนแต่งตั้ง
ใช่ประชาชนเขาเลือกเรา
<laughs> ค่ะ
เราก็ต้องดูแลประชาชน
อืม
มันเหมือนเป็นคนละฝั่งแบบนี้เลย
อืม
แต่ทำท่าเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวกันแต่มัน ไปทำหน้าที่เดียวกันแต่ว่ามันทำคนละแบบกัน
อืม
ใช่ไหมครับของเราเนี่ยเราตอบสนองความต้องการของประชาชนเขา
ค่ะ อืม
แต่ถ้ามีการแต่งตั้งเนี่ยคือตอบสนองผู้ที่แต่งตั้ง
อืม
เหมือนผู้ที่กำลังจะแต่งตั้งสวตอนเนี้ย
อืม
ก็คือตอบสนอง
กำลังเป็นประเด็นเลยเนาะอืม
ตอบสนองตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าประชาชนเลือกสวก็ต้อง
ดูแลประชาชน
ดูแลประชาชน
ค่ะซึ่งอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งซึ่งฝ่ายการเมืองซึ่งมาจากเสียงของพี่น้องประชาชนก็คงต้องเฝ้าร้องขอนะคะว่าทำยังไงก็ได้ให้ประเทศไทยของเรานั้นได้มีประชาธิปไตยที่เป็นเสียงของพี่น้องประชาชนจริงๆเพราะพี่น้องประชาชนนั่นแหละค่ะคือเจ้าของประเทศตัวจริงเขาอยากจะให้ประเทศไปทางไหนเขาก็จะเลือกตัวแทนของเขานั่นแหละ
คนละแบบกัน ใช่ ใช่
ไปบริหารประเทศซึ่งนั่นคือเสียงที่จะยึดโยงกับพี่น้องประชาชนนี่ขออนุญาตวกเข้ามาสู่พื้นที่บ้างโคราชตอนนี้ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะเศรษฐกิจในโคราช
ครับ อืม
เพราะได้แว่วๆข่าวมาเมื่อสัก4 ปีที่แล้วเนาะ3 ปีที่แล้ว
อืม
นะคะก่อนที่จะมีการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย
ครับ
รู้ว่าโอ้โหโคราชนี้เขาเรียกว่าเติบโตมาก
กำลัง กำลังพัฒนากำลัง
เพราะทราบมาว่า งบ2 ล้านล้านซึ่งในอดีตเนาะก็
ครับ
เรามีทีท่าว่าอาจจะมีเส้นหนึ่งอะที่ไปทางหนองคายหรือไงเนี่ยค่ะมีเส้นอะไรรางคู่รางเดี่ยวอะไรความเร็วสูงเป็นไงบ้างโคราชตอนนั้นเห็นว่า
ใช่ใช่ คือมองภาพรวมเนี่ยประเทศเรากำลังจะพัฒนา
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นกำลังพัฒนาเนี่ยสิ่งที่ทำงานคือการขนส่ง
ค่ะ
การขนส่งพื้นฐานนะครับ รถไฟ รถยนต์
อืม
เครื่องบิน
ใช่ตอนนั้นมีสนามบินแบบจะเป็น
มีสนามบินแต่ว่า
<laughs> ไปลงจากกรุงเทพโคราช
ครับ แต่ว่าที่ภาคอีสานตอนนี้มีที่
ค่ะ
ใหญ่ๆก็มีที่ขอนแก่นอุดรอุบล
ค่ะ
นะครับนอกนั้นก็มีตามจังหวัดต่างๆเนี่ย ปรากฏว่าจังหวัดไหนที่มีเครื่องบินไปเนี่ย
อืม
การพัฒนามันจะสูง การก่อสร้างมันจะเยอะ
อืม ค่ะ
เพราะนักลงทุนที่กรุงเทพเองส่วนกลางเองนักลงทุนต่างจังหวัดที่จะไปลงทุนที่นั่นอ่ะ
ค่ะ
การเดินทางก็จะสะดวก
อืมค่ะ
แต่โคราชเราเนี่ยมันเหมือนเป็นเมืองที่มันอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก แล้วก็
ขับรถจริงๆกี่ชั่วโมงชั่วโมงนิดๆเนาะ
การ 3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเหรอคะอ๋อ
ครับ 3 ชั่วโมง
ค่ะ
เพราะนั้น อุดรก็จะดูเจริญขึ้นมากแล้วขอนแก่นเจริญขึ้นมากแล้วอุบลเจริญขึ้นมากแล้ว
อืม
แต่โคราชเราเนี่ยแทนที่เราเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานในตอนนั้นอ่ะตอนนี้การพัฒนาเรา
อืม เหมือนเมืองหน้าด่านเนาะ
มันเหมือนมันลดลงนิดนึงอะไรเงี้ย
<laughs> ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อมีโครงการรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืม
โคราชเขาจะบูมมากเพราะว่าการเดินทางเขาก็ใช้เวลานิดเดียวต่อไป
อืม
นักลงทุนหรือการสัญจรไปมาต่างๆมันจะเร็วขึ้น
เหมือน
เพราะนั้น
อืม
ธุรกิจใหญ่ๆจะไปลงที่โคราชเยอะเลย
ค่ะ ค่ะเห็นว่าหมู่บ้านเพียบเลยใช่ไหมคะ
นะครับ หมู่บ้านเยอะมาก
อา
แล้วก็ห้าง
ค่ะ
คอนโดมิเนียม
โอ้ค่ะ
ขึ้นเยอะ
ค่ะ
แต่พอโครงการมันชะลอไปเนี่ย
<laughs>
<laughs> มีปัญหาเยอะครับ
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแต่ถ้าใช่แต่ถ้ายังมีโครงการรถไฟความเร็วสูงอะไรพวกนี้
นักลงทุนก็หายไปเยอะเลยสิคะเนี่ย ค่ะ
ยังทำต่อไปเนี่ยโคราชจะพัฒนามาก
อืมเพราะฟังดูเหมือนถ้าจะนับว่ากรุงเทพกับจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะไม่ว่าจะเป็นหนองคายเป็นลาวเป็นอะไรเนี่ยคือโคราชก็เหมือนกึ่งกลางเป็นศูนย์รวมที่จะสามารถ
อือฮึ ครับ ใช่ ใช่
เชื่อมต่อได้ซึ่งเดิมเนี่ยเคยมีสายการบินลง
ใช่
นะแต่อาจจะด้วยระยะเวลามันสั้นเกินเนาะก็เลยถ้าเป็นรถไฟความเร็วสูงนี่หรือว่ารถไฟรางคู่นี่ก็อาจจะสามารถ
สั้น
ใช้เวลาได้สั้นลงอืมค่ะ
ดีมากเลยดีมากครับดีมากกว่าเครื่องบินไปอีกเพราะว่ามันเครื่องบินมันต้องไปรอที่สนามบินเนาะ
ค่ะ อืม
ทั้งไปทั้งกลับอะไรเงี้ยแต่ถ้ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็คือแบบแป๊บเดียว
ค่ะ อื
ครับเพราะนั้นระยะทางใกล้ๆแบบนี้น่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงไป
ม อืมแล้วถ้ามองว่านอกเหนือจากการเพิ่มศักยภาพในเรื่องของเมืองหน้าด่านแล้วเนี่ยโคราชมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะไหมคะ
ครับ ชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเขาใหญ่
แหม <laughs> ไปเที่ยวเขาใหญ่นะช่วงนี้ร้อนๆเนาะค่ะ
<laughs> เขาใหญ่ใช่ใช่ใช่ต้องเขาใหญ่อย่างเดียวเลยนะอากาศดีมากแล้วก็
ค่ะ อืม
คนที่มีเงินส่วนใหญ่เขาไปอยู่เขาใหญ่กัน
อืม
นะครับส่วนใน วัฒนธรรมพื้นที่เนี่ยท้องถิ่นเนี่ยมีเยอะฮะ
อืม
เรามีอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารี
ค่ะ
ที่พวกเราโคราชเคารพนับถือมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีปราสาทหินพิมาย
อืม
นะครับซึ่งก็ยังคงอนุรักษ์ไว้พร้อมกับความสวยงาม
ค่ะ
นะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอพิมาย แล้วเราก็มีวังน้ำเขียว
อืม
อำเภอวังน้ำเขียว
ค่ะเห็นบอกว่าอะไรนะโอโซนดีที่สุดในโลกในประเทศหรืออะไรใช่ไหมคะวังน้ำเขียว
เออใช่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  วังน้ำเขียว
อืม ค่ะ
นะครับส่วนสถานที่อื่นๆก็มี ลำตะคองมีเขื่อนมีอะไรเงี้ยถนนสวยงาม
อืม ยังมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะลำตะคองตอนนี้
พอมี
ยังพอมีนะคะ <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมฟังอย่างนี้นี่วันนี้เราฟังได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศของชาวโคราชนะคะได้เห็นการทำพื้นที่นะคะของเรียกว่าสสหนุ่มไฟแรงของพรรคเพื่อไทยสงสัยพรุ่งนี้คงมีหลายๆคนนะนัดหมายพี่ๆน้องๆนะคะครอบครัวไปเที่ยวโคราชแน่นอนเลยนะคะเพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะก็ถ้าไปนะคะจะเจอท่านสสสุชาติภิญโญก็อย่าลืมทักทายกันนะคะ
<laughs>
<laughs> ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของเราแล้วนะคะพบกับรายการเล่าสู่กันฟังได้ใหม่ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ